สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับวันนี้ผมไปได้ราวตากผ้ามานะครับเป็นแบบราวตากผ้าพับได้นะยาว2.40 เมตรเลยนะครับพับเก็บได้ด้วยกางออกมานี่แบบเป็นแบบ3ราวด้วยนะครับเดี๋ยวไปแกะเอามาลองประกอบใช้งานกันดูเลยนะครับ
OHMSHOWstudio.
นี่มาแล้วครับเขาแพ็กเกจมาเป็นแบบนี้เลยนะแพ็กเกจมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแกนกลาง เป็นราวตรงกลางยืดได้นะยืดได้ยืดได้นะครับ โอ้โหยืดได้ด้วย กลางตรงนี้ไม่ได้หรอเดี๋ยวต้องไปลอง กางในที่โล่งๆให้ดูนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาลองทดสอบนะครับการใช้งานนะครับของราวตากผ้าพับได้ตัวนี้ดูนะครับมันก็จะต้องอันดับแรกนะครับออกมาก่อนแบบนี้มันจะมีขาชุดนี้นะจะ ดูด้านไหนที่มันมีขาตั้งเขาแบบนี้นะครับง้างออกมาฝั่งหนึ่งก่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ง้างฝั่งนี้ออกมาอีกอันหนึ่งนะครับมันจะมีเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับเหมือนกับโต๊ะพับนะเหมือนกับโต๊ะคล้ายๆโต๊ะพับนะครับที่เราเคยใช้นะครับนี่กางมาแบบนี้นะแล้วก็มาดันตรงนี้เพื่อล็อกนะครับเสร็จแล้วเราก็กางออกขาออกมาเลยฟืบมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้จากนั้นนะครับคือมันกางสุดได้เท่านี้นะกางสุดได้เท่านี้นะครับระยะนี้นะครับเราเอาราวตรงกลางมาใส่ได้นะครับราวตรงกลางตรงนี้เขาจะมีเดือยแบบนี้เห็นไหมครับเดือยทำให้มันตรงกันนะเพื่อที่ว่าเราจะต้องมาเสียบตัวตรงกลางตรงนี้นะครับเสียบก่อนเลยนะครับมันยืดได้นะมันยืดได้นิดนึงให้มันนั่นนะครับทีนี้การเสียบราวตรงกลางนี้นะครับผมแนะนำให้ หุบขาเข้ามาหน่อยนึงนะพอเราหุบขาเข้ามาหน่อยนึงนะครับตัว มันจะมีร่องเข้าไปเพื่อให้เสียบอย่างนี้ได้ลงไปได้แน่นขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยพอเสียบไปแน่นเสร็จแล้วปุ๊บพอเสียบเข้าไปแล้วเราก็กางออกนะครับ มันก็จะไปล็อกมันก็จะไปหนีบตัวเดือยนี้ไว้นะครับ หุบเข้ามานิดนึงนะครับแล้วดันเข้าไป แล้วก็กางออกเนี่ยมันก็จะแน่นแล้วนะครับ ได้แล้วสองฝั่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นไซส์ปกติเขานะถ้าเกิดไซส์ปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรมั้งเดี๋ยวผมเอาตลับเมตรมาวัดดูนะความยาวนะครับที่สั้นสุดของเขานะครับอยู่ที่ประมาณนี้เอง1.40 เมตรนะครับ1.40 เมตรหน่อยๆ ประมาณ1.40 เมตรนะครับแล้วก็ยืดออกดูนะครับความสูงนะความสูงนะครับ ความสูงพอกลางตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ126 27 เซนนะครับ127 เซน สูงประมาณ120หน่อยๆนะครับ ลองยืดดูนะครับมันยืดได้นะครับ เนี่ยก็แค่ยืดออกมาแค่นี้เองนะครับ นี่ฟืบได้ยาวเลยตัวนี้ผมเลือกไซส์2.40 เมตรมาเลยนะครับตัวยาวสุดเลย ลองดูว่ามันจะยาวแค่ไหนนะครับ เนี่ยสุดแล้วดังกึกแล้วถ้าสุดแล้วมันจะดังกึกนะครับ สุดแล้วนะครับ นี่นะครับตากผ้าเดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่า2.40 เมตรไหม โอเคทุกคน2เมตร40เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้า ตากผ้าชิ้นใหญ่ๆหนักๆเนี่ย น่าจะแอ่นเหมือนกันนะครับน่าจะแอ่นตรงกลางนะครับถ้าหากว่าตากแบบว่าไม่ได้หนักมากเนี่ยนะครับตากได้นะครับเสื้อผ้าชิ้นเบาๆที่มันไม่ได้ไอ้นั่นผ้าที่มันแบบปั่นแห้งมาแล้วมันก็จะเบาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองตากให้ดูก็แล้วกันนะเราจะลองเทสดูว่า ตากผ้าประมาณไหนนะครับถึงจะ แอ่นไม่แอ่นยังไงนะ เวลากางออกมาแล้วนะครับตอนแรกนะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะตัวล็อกล่างเนี่ยเราต้องมาดันให้มันตรงด้วยนะ ดันให้มันตรงนะครับเพื่อให้มันล็อกนะครับตอนแรกก็เกิดกางใหม่มันจะงออยู่แล้วดันให้มันตรงนะครับแล้วมันจะค้ำมาไว้มันจะแน่นขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาลองเอาผ้ามาลองแขวนลองตากดูอ่ะนี่นะครับเป็นชุดมีเป็นชุดกระโปรงด้วยนะครับให้ดูความยาวเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นชุดกระโปรงอย่างเงี้ยครับ ก็ตากได้พอดีเห็นไหมตากได้พอดีเลยนะครับชุดกระโปรงนี่เห็นไหมครับชุดกระโปรงเดี๋ยวตากฝั่งนี้ให้ดูนี่นะครับตากได้อยู่นี่ประมาณขนาดนี้นะครับน่าสวยเลยนะเนี่ยเป็นชุดอย่างเงี้ยเป็นชุดกระโปรงอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่กระโปรงเนี่ยมันเป็นแบบเสื้อแบบยาวๆหน่อยนะครับเห็นไหมก็ตากได้นะครับคือข้อดีของการที่มันเป็นขนาดไซส์ใหญ่แบบเนี้ยเวลาที่เราตากผ้านวมตากผ้าห่มผ้าปูที่นอนผืนใหญ่ๆเนี่ยเรากางคุมกางออกมาได้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันใหญ่มันก็ทำให้รับแสงแดดทำให้แห้งเร็วนะครับไม่ต้องมาแบบมาห่อมาพับแล้วเพื่อที่จะตากครับ กางออกมาใหญ่ได้เต็มที่เลยนะครับตากผ้าปูที่นอนผ้าห่มผ้านวมนะครับผืนใหญ่ๆ นี่ก็ตากผ้าให้ดูประมาณนี้นะครับผม โอเคนะผมว่าโอเคนะ พับเก็บได้ด้วยนะครับถ้าคนขยันแต่คนส่วนมากอย่างเมียผมบอกว่ากางแล้วไม่เก็บแหละนะครับไม่พับแล้ว <laughs> กางทีเดียวนะแต่ว่าประโยชน์มันคือมันพับเก็บได้นั่นเองนะครับอันเดี๋ยวผสมตากแดดตากฝนน้ำมันอาจจะเป็นสนิมขึ้นได้เหมือนกันนะตามข้อจุดตามอะไรต่างๆมือนะครับ พับเก็บได้ก็พับเก็บเอานะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครสนใจตามลิงก์ไปนะครับตัวนี้พับเก็บได้สะดวกดีนะครับราคาไม่แพงด้วยตัวนี้ผมได้มาแค่ประมาณ 400มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณน่าจะ4ประมาณ 300-400 เท่านั้นเองนะครับคุ้มมากเลยนะ เราแต่ว่าอันเก่าผมซื้อไว้ประมาณ 2,000 นะครับเซ็ตนั้นนะเริ่มเลยใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็ผุพังแล้วก็เลยเปลี่ยนใช้อันนี้ลองเทสอันนี้ดูนะครับไม่แพงดีประมาณ400นะน่าจะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการเก็บกันนะครับวิธีการเก็บนะครับ หดก่อนนะครับเราต้องยุบก่อนนะครับเพราะว่ามายุบทีหลังแล้วมันนั่นนะครับถ้ายุบอย่างเงี้ยมันจะยุบได้ทีเดียว3เส้นเลยนะครับจะยุบตรงกลางได้ด้วยนะครับ ยุบเข้ามานะครับ ยุบเข้ามาได้เลย ปุ๊บเรากดทางด้านบนเนี้ยนะครับมันจะยุบข้างล่างจะได้ยุบเข้ามาด้วยนะครับก็คือประมาณนี้ เอาคานกลางออกนะครับเอาคานกลางออกพับเข้ามาหน่อยนึงนะครับให้มันหลวมแล้วจะได้ดึงออกง่ายๆนะครับ ปึ๊บ โอเคเอาคานกลางออกยุบเข้ามานะครับพับเก็บนะครับงอคาน ตัวคานล็อกด้านล่างนะครับ งอลงนะกดลงนะครับ ต่อไปก็มาพับขานะครับทีนี้จุดพับขานะครับทุกคนจุดพับขาเนี่ย นี่พอเราพับเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะพับอีกฝั่งหนึ่งเข้าไปทับกันได้พอดีนะครับ นี่เวลาพับมาก็เป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วผมว่าพับด้านไหนก่อนก็ได้นะลองดูนะครับ เวลาพับเก็บหน้าไหนลองดูใหม่ดิ พับด้านนี้เข้าไปก่อนปุ๊บ มันก็ได้เหมือนกันแหละทุกคนเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยพับแต่ว่ามันจะเป็นเฉียงๆแบบนี้เพราะกันไว้นะครับว่าให้ขามันเข้าไปอยู่ในนี้ไงถ้าพับฝั่งนี้ก่อนมันก็ขาก็เข้าไปอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน โอเคประมาณนี้นะครับพับเก็บง่ายสะดวกนะครับ ใครสนใจตามลิงก์ไปนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับประมาณ 300-400 เนี่ยเซตเนี้ยถูกมากเลยนะครับประมาณเนี่ยอย่างชุดเนี้ยนะครับผมได้มานะแค่ประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับยังไม่ถึง400เลยนะครับเจอพวกโค้ดส่วนลดเข้าไปเนี่ยผมก็ซื้อได้ถูกลงมาอีกนะเหลือจ่ายตังค์มาจริงๆประมาณ200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากเลยนะครับแต่ว่าต้องมีโค้ดส่วนลดนะรอเก็บคูปองอะไรเอานะครับรอช่วงแคมเปญเก็บคูปองเก็บโค้ดอะไรกันไปก็ได้ส่วนลดไปเยอะนะครับผมโอเคนะฝากไว้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ